ข้อเสนอที่จะนำไปสู่การหยุดยิงและนำไปสู่การพูดคุยเพื่อสันติภาพ สิบสอง ประเด็นที่เสนอโดยประเทศจีน ดูเหมือนจะไม่มีประเทศใดตอบรับเลยนะคะ โดยเฉพาะสหรัฐ อี ยู และ นาโต ที่ระบุว่าจีนไม่น่าจะมีความเหมาะสมที่เสนอเรื่องนี้ เพราะว่าไม่ให้ความเชื่อถือกับประเทศจีน ขณะที่รัสเซียเองทั้งๆที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศจีนก็ไม่ได้แสดงท่าทีตอบรับแต่ก็ปฏิเสธด้วยท่าทีที่นุ่มนวลนะคะ โดยระบุว่ายังไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่จะถึงเงื่อนไข ที่จะนำไปสู่การเดินหน้าตามข้อเสนอ สิบสอง ประเด็นค่ะ สงครามรัสเซียยูเครนที่เข้าสู่ปีที่สองแล้วและยังไม่เห็นทางออก เต็มไปด้วยการกล่าวหากันโดยสองฝ่ายนะคะ และการเตรียมเพิ่มอาวุธมากขึ้นในสนามรบ และคำขู่โดยรัสเซียเรื่องการใช้อาวุธนิวเคลียร์ มีข้อเสนอ สิบสอง ประเด็นที่กระทรวงการต่างประเทศของจีนนำเสนอ สิบสอง ประเด็นที่ว่านี้ก็คือเคารพอธิปไตยของทุกประเทศ ล้มเลิกแนวคิดยุคสงครามเย็น หยุดยิง เริ่มการพูดคุยสันติภาพ แก้ปัญหาวิกฤตมนุษยธรรม ปกป้องพลเรือนและนักโทษสงคราม ข้อเจ็ดก็คือดูแลความปลอดภัยโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ ลดความเสี่ยงเชิงยุทธศาสตร์ เปิดทางส่งออกธัญพืช ยกเลิกการคว่ำบาตรเพียงฝ่ายเดียว รักษาเสถียรภาพของห่วงโซ่การผลิตอุตสาหกรรม และส่งเสริมการฟื้นฟูหลังจากความขัดแย้ง ข้อเสนอของจีนที่ประกาศออกมาก็ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยปฏิกิริยาที่เคลือบแคลงสงสัยจากทั้งยูเครนและสหรัฐและชาติตะวันตกนะคะ โดยเฉพาะทาง ที่ปรึกษาอาวุโสของประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ระบุว่า จะเดินหน้าเข้าสู่การพูดคุย หรือว่าพูดคุยหารือกันเรื่องหยุดยิงได้ก็ต่อเมื่อทางรัสเซียถอนกำลังออกไปทั้งหมดจากบริเวณพรมแดน ซึ่งก็ต้องเป็นพรมแดนตั้งแต่ยุคที่อดีตสหภาพโซเวียตล่มสลายด้วยนะคะ ซึ่งหมายความว่าก็เกี่ยวข้องกับพื้นที่ที่รัสเซียประกาศผนวกดินแดน ขณะที่เลขาธิการนาโตระบุว่าจีนไม่มีความน่าเชื่อถือมากพอที่จะเสนอ สิบสอง ประเด็นที่ว่านี้ ขณะที่ทางรัสเซียก็ระบุว่าเป็นข้อเสนอที่น่ารับฟังเป็นอย่างยิ่ง รัสเซียเตรียมที่จะให้ความสำคัญ แต่นาทีนี้ยังไม่เข้าเงื่อนไขที่จะนำไปสู่การพูดคุยเพื่อสันติภาพค่ะ
Любые, любые попытки выработать планы, которые будут способствовать перевода, перевода конфликта в мирное русло, они заслуживают внимания. С таким большим вниманием мы относимся и к плану, к плану э, наших э, китайских друзей.
Что касается деталей, то, конечно, детали должны быть предметом очень тщательного анализа, э, учета, учета интересов сторон самых разных. Это очень длительный и напряженный процесс. Еще раз повторяем, что в настоящий момент мы не видим никаких предпосылок для выхода всей этой истории в мирное русло. Пока э, специальная военная операция продолжается.
ในการลงมติครั้งล่าสุดของสหประชาชาติที่เรียกร้องให้รัสเซียต้องถอนทหารออกจากยูเครน
Slash L seven L seven entitled Principles of the Charter.
ทันที
Result of the vote is as follows.
มี หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็ดประเทศเห็น
In favor,
ด้วยกับมตินี้
one hundred forty-one.
จีนงดออกเสียง
Against,
ทางรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนพูดต่อที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่ง
seven. Abstentions, thirty-two.
President Putin tried to weaponize hunger.
สหประชาชาติ และเตือนว่า ควร
Any peace that legitimizes Russia's seizure of land by force
ระวัง เรื่องที่รัสเซียจะใช้ข้ออ้างจาก การหยุดยิง
will weaken the Charter
เสริม กำลังอาวุธ
and send a message.
Food Program estimates that nearly forty percent of Ukrainians.
Council members should not be fooled by calls for a temporary or unconditional ceasefire. Russia will use any pause in fighting to consolidate control over the territory it's illegally seized and replenish its forces for further attacks. That's what happened when Russia's first assault on Ukraine froze in twenty fifteen. Look at what followed. And members of this council should not fall into the false equivalency of calling on both sides to stop fighting or calling on other nations to stop supporting Ukraine in the name of peace. No member of this council should call for peace while supporting Russia's war on Ukraine and on the U N Charter.
ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยข้อสงสัยจากพันธมิตรชาติตะวันตกเรื่องข้อเสนอของจีนนะคะ โดยเฉพาะที่มีการอ้างว่าสำนักข่าวกรองของสหรัฐอ้างว่าเห็นสัญญาณว่าจีนอาจจะส่งอาวุธไปสนับสนุนรัสเซียในสงคราม ซึ่งจีนปฏิเสธ และล่าสุดทางสหรัฐก็ปฏิเสธข้อมูลชุดนี้ ขณะที่ประธานคณะกรรมาธิการยุโรปอุซูลาฟอนเดอร์เลเยนระบุว่าจีนได้เสนอ
Avec neuf paquets de sanctions en place,
แผนสันติภาพ
l'économie russe régresse.
แต่เป็นเพียงชุดหลักการ
Et pour faire maintenir, et pour maintenir une forte pression,
และการที่จีน ประกาศว่า เป็นพันธมิตรกับรัสเซียโดยไร้ข้อจำกัดเท่ากับจีนเลือกข้าง
nous proposons un deuxième train de mesures.
ตั้งแต่ก่อนที่รัสเซียจะบุกยูเครน
Il contient de nouvelles
ขณะที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนระบุว่าแผนของจีนชัดเจนและไม่เปลี่ยน
中方在乌克兰危机的这个问题上立场是一贯和非常明确的，核心就是中方在乌克兰危机的这个问题上立场是一贯和非常明确的，核心就是劝和促谈，推动政治解决危机。呃，我们同包括乌克兰在内的有关各方始终保持着沟通。
และคงการสื่อสารกับทุกฝ่ายรวมถึงยูเครน สัปดาห์ที่แล้วหวังอี้นักการทูตระดับสูงสุดของจีนไปเยือนรัสเซียและได้พบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพันธมิตรระหว่างสอง
Планировали в предыдущие годы.
ประเทศ ที่แสดงออกก่อนวันครบรอบหนึ่งปีที่รัสเซียบุกยูเครน
Все идет, идет поступательно, развивается. Мы
ความเป็นจีนในช่วงเวลานี้ก็คือจีนพยายามที่จะบอกว่าเป็นกลางต่อการที่รัสเซียบุกยูเครนในครั้งนี้นะคะ แต่จะให้ชาติตะวันตกที่นำโดยสหรัฐมองว่าจีนเป็นกลางก็คงจะยาก โดยเฉพาะเรื่องที่จีนก็ไม่เคยลงมติประณามรัสเซียตามเสียงส่วนใหญ่ของสหประชาชาติ ขณะที่การที่หวังอี้ไปเยือน กรุงมอสโกและได้พบกับประธานาธิบดีปูตินด้วยนะคะ ก็ยิ่งแสดงให้เห็นถึงการกระชับความสัมพันธ์ที่แนบแน่นระหว่างรัสเซียและประเทศจีนค่ะ ซึ่งอีกด้านหนึ่งก็ได้เห็นทางสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนที่ไปเยือนกรุงเคียฟและพบกับเซเลนสกี้ในช่วงเวลาที่ได้ยินเสียงเตือนภัยทางอากาศอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งก็แสดงถึงจุดยืนของสหรัฐที่หนุนยูเครนอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันในสงครามครั้งนี้ แล้วการที่จีนประกาศข้อเสนอออกมา สิบสอง ประเด็น ถือว่าเป็นการประกาศที่เหมาะสมหรือไม่ในระดับโลกควรที่จะพิจารณาอย่างไร เรื่องนี้มีนักวิชาการด้านความมั่นคงและอดีตนักการทูตประเมินสถานการณ์ค่ะ
การเจรจาจะเริ่มต้นได้อย่างจริงจังก็ต้องเมื่อสถานการณ์การสู้รบมันถึงจุดหนึ่งที่รู้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกแล้ว
อืม
<laughs> รู้สึกว่ามัน
ไม่ไหวละ
มันมันถึงจุดแล้วนะครับอันนั้นสำคัญสอง
อืม
ก็ในณจุดนั้นก็ต้องมีข้อเสนอที่ดี
อืม
ข้อเสนอที่ที่บอกความกังวลของทุกฝ่ายเนี่ย
อืม
อยู่บนโต๊ะเจรจาโอเคผมว่าข้อเสนอเนี่ยมันก็
เออ
ตอบโจทย์ของทั้งยูเครน และก็ฝ่ายรัสเซีย
ใช่ใช่
ทีนี้พอเจรจาเนี่ยมันก็มีกระบวนการที่ว่าจะปฏิบัติยังไง
อืม
แต่ละข้อมันจะปฏิบัติยังไงอะไรมาก่อนมาหลัง ceasefire มาก่อน และอะไรแต่มันจะต้องมันต้องอยู่ในแพ็กเกจอันเนี้ย
ก็ ครับ
ที่ถ้ามันไม่เห็นว่าไอ้รูปร่างหน้าตาของแพ็กเกจสุดท้ายเนี่ย
อืม
มันเป็นยังไง
ครับ
นะครับมันก็ลำบากเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงตรงนี้ผมก็คิดว่ามันก็เป็นข้อเสนอซึ่งซึ่งได้นำนำข้อกังวลของฝ่ายต่างๆเนี่ยผลประโยชน์หลักของทุกฝ่ายมามาคุยกันได้
อืม อืม ครับ
นะครับจะคุยอะไรก่อนอะไรหลังเนี่ยแต่ผมว่าอันดับแรกเลยคือ
อืม
เมื่อถ้ารับอันนี้ได้เนี่ยเป็นพื้นฐานของการพูดคุยเนี่ย
อืม
คือต้องมี ceasefire ก่อนมันประเด็นที่ท่านอาจารย์คือต้อง
ใช่ ในนี้มีใช่ไหม
ceasefire ก่อนเพราะว่า
ต้องหยุดยิงก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ความรุนแรงที่เกิดขึ้นประชาชนความเดือดร้อนเนี่ยมัน นะครับ
อืม
แต่อันหนึ่งที่ผมเห็นว่าเขาไม่ใส่เข้าไปเนี่ย
ครับ
แล้วถ้าใส่เข้าไปเนี่ยเจรจาไม่ได้คือตอนหลังเนี่ย
อืม
ฝ่ายสหรัฐตะวันตกเนี่ยก็พูดถึงเรื่อง
อืม
war crimes
อาอาชญากรรมสงคราม
ใช่ ถ้ามีเรื่อง war crimes และใน resolution ที่ที่ออกโดย ยู เอ็น จี เอ นะฮะสมัชชาใหญ่เนี่ยมันมีประเด็นเรื่อง accountability
มีนะ
ต่อความรุนแรงต่ออะไรต่างๆแต่ไม่ได้พูดเรื่องการที่จะนำไปขึ้นว่ามี war crime ต้องมีการดำเนินคดีที่ยังไม่ถึงจุดนั้น
อื มันมีปัญหาใหญ่ที่สุด
ครับ
ในข้อเสนอจีน ผมว่าในภาพรวมดี
อืม
นะครับ แล้วก็ไม่มีใครทำได้แบบนี้
อืม
แล้วก็ผมคิดว่าแม้แต่นาโต้หรือว่า อี ยู ที่พูดเรื่อง
อืม
อาชญากรสงครามจีนก็หลีกเลี่ยงไป
อืม
ใช่
แต่ปัญหาใหญ่สุดนะคุณชัยยงครับ ต้องถามท่านทูตศิริศักดิ์
อืม
ถามนักการทูต
อืม
นะครับ อีกหลายประเทศว่า ถ้าจีนเสนอแบบนี้สหรัฐรับได้หรือเปล่า
อืม
มันหมายความถึงทางการทูตจีนจะชิงการนำ
ใช่ใช่
ถ้าประเทศไทยเสนอ หรือประเทศเล็ก ๆ เสนอเนี่ยนะครับ
ไม่มีใครสนใจ
ไม่มีปัญหา
ครับ
นะครับ
ไม่มีปัญหาหรือไม่มีใครสนใจ
ใช่ เพราะฉะนั้น สิบสอง สิบ ข้อเนี่ยจะโดนอเมริกันยิงตกหรือเปล่า
ครับ
เหมือนยิงบอลลูนจีนตก
อืม ใช่
ยิงนะครับ เพราะไอ้นี่อันตรายที่สุดเราก็ต้องช่วยกันสนับสนุนว่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอของใครจะรักชอบไม่ชอบจีนนะครับ แต่ที่ท่านศิริศักดิ์พูดและหลาย ๆ คนพูดว่ามันเป็นข้อเสนอที่ดี
ใช่
แล้วก็มันเป็นข้อเสนอจุดเริ่มต้นจะเดินไหม
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
แต่ว่าผ่านไปเกือบผ่านไปเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ เขาไปพูดทางข้างที่เยอรมัน
ครับ
เข้าใจว่าทางข้างจะตอบรับดี
ครับ
แต่ไม่ใช่สหรัฐ
ไม่ใช่
สหรัฐต้องการอย่างเดียวขอโทษที่ส่งบอลลูน
บรรลุ
นะครับ แต่ว่าถ้าคุยกันรู้เรื่องนะครับ
เออ
เราก็จะเห็นนะครับ
ใช่ครับ
การเดินหน้าก่อนที่จะประลองกำลังในฤดูแล้งนี้ซึ่งก็หมายความว่าเราสามารถที่จะรักษาชีวิตคน
ครับ
ใช่
ได้เยอะแต่อันนี้มันเป็นเรื่องที่ผมยังติดใจอยู่ว่าทำไมจีนไม่ให้ประเทศอื่นเสนอ
ครับ
ดูเหมือนข้อเสนอจะจบตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นนะคะ เพราะว่าทั้งสหรัฐ อี ยู ยูเครนก็ไม่รับ และรัสเซียเองก็ปฏิเสธข้อเสนอจากประเทศจีนค่ะ